สบายดีพี่น้องปองไปเบิดทุกกูทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวลาวใต้ตามเก่าตามเคยแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่มีเวียกมีงานหยังดอกพี่น้องอ้าปากหาแต่แนวกินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวลาวใต้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนพี่น้อง นี่น้ำยาปลานี่ ลูกชิ้นเลือดตีนไก่เน้นๆนี่พี่น้องโอ้ยแซ่บๆครับ มาพี่น้องมาสุกูทุกคนสุหม่องสุบ่อนมากินกับบ่าวลาวใต้มาแซ่บๆกับบ่าวลาวใต้ช่วงเวลาเลิกงาน นี่ ฝีมือบ่าวลาวใต้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บก็ตามมาเด้อ นี่ เครื่องกินกับ มีถั่วมีกะหล่ำมีถั่วงอก มีผักอีตู่นำพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ แซ่บๆอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนักเลงพอพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา สุกูทุกคนสุหม่องสุบ่อน ปลาทูเน้นๆ